สวัสดีครับผมเต้เต้ Rock You นะครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแผลกลางหน้าอกของลูฟี่นะครับของมังกี้ดีลูฟี่นะครับซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากนะครับแล้วก็มีคนทำคลิปเรื่องนี้ไว้เยอะมากๆนะครับทีนี้เนี่ยที่ผมจะทำคลิปเนี่ยผมมีหลักฐานครับซึ่งก็คือนี่อันนี้ก็คือ One Piece 500 Quick Book นะครับเขียนโดยอาจารย์โอดาครับผมแล้วก็มีเรื่องแผลกลางหน้าอกของลูฟี่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องจริงแน่นอน 100% หรือว่า 1,000,000% เลยก็ได้นะครับโอเคสำหรับแผลกลางหน้าอกนะครับดูหน้าปกก็รู้เลยครับนี่นะครับสำหรับหน้าปกนะครับอันนี้ก็คือแผลกลางหน้าอกนะครับซึ่งจะเห็นได้จากมังงะนะครับหลังสงครามมารีฟอร์ดนะครับก็คือหลัง time skip นั่นเองนะครับผมทีนี้ที่หลายคนถกเถียงกันอย่างมากนะครับเนื่องจากดูรูปนี้ครับรูปนี้นะครับก็คือเป็นรูปแผลกากบาทกลางหน้าอกของลูฟี่เหมือนกันนะครับซึ่งรูปนี้เนี่ยมันก่อนสงครามมารีฟอร์ดอีกนะครับผมหลายคนก็ตีความไปว่าแผลเนี่ยได้จากโรโรนาโซโลฟันนะครับซึ่งจะบอกว่าเนื้อเรื่องจากรูปนี้ไม่เกี่ยวกับทางมังงะที่เป็น original ของอาจารย์โอดานะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์โอดาเลยนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ทางอนิเมะสร้างขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นบาดแผลที่โซโลฟันนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะครับผมเรามาดูเนื้อหานะครับไม่ต้องเปิดไปไกลนะครับนี่ครับหน้าโปสเตอร์นะครับหน้าแรกเลยครับนี่ที่มันจะมีแบบแผ่นพับแบบนี้นะข้อแรกเลยเนี่ยหมายเลขหนึ่งเลยเนี่ยแผลใหญ่ที่กลางหน้าอกของมังกี้ดีลูฟี่นะครับซึ่งอาจารย์โอดาบอกไว้เองนะครับดูตามเลยครับก็ตามที่อาจารย์โอดาบอกเลยบาดแผลรูปตัว X ที่เด่นหลาอยู่กลางอกฝากไว้โดยหมัดของซาคาซึกินะครับหรือว่าอาคาอินุนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพลเรือเอกนะครับในระหว่างการต่อสู้กลางสงครามสุดยอดนะครับซึ่งก็คือสงครามมารีฟอร์ดนะครับผมอาจารย์โอดาก็ได้บอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าแผลกลางหน้าอกนี่นะครับมาจากอาคาอินุนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับที่ผมทำคลิปคือผมมีหลักฐานหนังสือของอาจารย์โอดานะครับอันนี้คือของแท้แน่นอนครับเรื่องจริงครับผมเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าแผลกลางหน้าอกของลูฟี่เป็นแผลมาจากพลเรือเอกอาคาอินุนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับได้ใจความนะครับครบถ้วนนะครับผมจากหนังสือเล่มนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ